ตอนนี้เนี่ยมีประเด็นเดือดที่คนพูดถึงกันทั้งโลกออนไลน์เลยนะครับคือเรื่องที่ดาราหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาออกมาแฉดาราอีกคนที่มีคนฟอลเป็นล้านอ่ะว่าคนนั้นอ่ะทั้งนอกใจแฟนทั้งเคยมาขอฟันแฟนเก่าเขาพร้อมกับโชว์แชทให้อ่านเลยนะครับว่าแบบว่าคำพูดคำจาของฝ่ายนั้นอ่ะเป็นยังไงทำเอาโลกออนไลน์เนี่ยอยากจะรู้กันหนักมากว่าดาราคนนั้นเนี่ยเป็นใครกันแน่จนถึงกับมีแฮชแท็กติดเทรนด์ X กันเลยล่ะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมหาแว่นออฟตัสมาใส่กันด้วยนะครับนี่เลยฮะ Hover 2.0 แว่นกรองแสงสีฟ้าตัวใหม่ล่าสุดที่ออฟตัสเนี่ยเขาพัฒนาให้เจ๋งยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเดิมโดยใช้วัสดุนิตินอนที่คืนรูปได้ดีแข็งแรงแต่ว่าน้ำหนักเบาครับเพิ่มความยืดหยุ่นบิดงอได้แถมหล่อเท่เหมือนเดิมด้วยมีปรับปรุงทรงแว่นไม่ให้เลื่อนหลุดง่ายครับแล้วก็คงความอึดถึกทนตามสไตล์ออฟตัสไว้อีกต่างหากยิ่งตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นเปิดตัวจะลดให้ไปอีก200 บาทนะครับแถมถ้าเกิดว่าใส่โค้ด LuckFast ตอนซื้อเนี่ยจะได้รับส่วนลดอีก100 บาทรวมเป็น300 บาทเลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ออฟตัสไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะฮะยังไงรีบไปตามกันด่วนเลยคือคุณกันสมายเนี่ยครับเขาเป็นนักแสดงที่มีผลงานเยอะมากเล่นซีรีส์เล่นหนังมาแล้วหลายเรื่องเคยอยู่ในสังกัด GMM อะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นนักแสดงอิสระแล้วโดยคุณกันสมายเนี่ยเขาก็มีผู้ติดตามใน IG เยอะมากครับถึง 1,900,000 คนเลยซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยเรื่องมันมาเกิดก็เพราะว่าอยู่ดีๆช่วงประมาณตีหนึ่งกว่าเนี่ยฮะคุณกันสมายก็ได้ออกมาโพสต์ IG Story ครับแฉนักแสดงชายคนหนึ่งบอกว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ไม่ไหวกับคนประเภทนี้แล้วดาราคนฟอลล้านอดีตมีเมียชอบไปเอากับผู้หญิงคนอื่นแล้วเคยมาขอฟันแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกได้1อาทิตย์ยังไม่บอกว่าใครรอเจ้าตัวมาขอโทษจะจบนะฮะโดยเขาก็มีการแนบแชทคร่าวๆมาให้ดูนะครับว่าฝั่งนั้นเนี่ยทักมาบอกว่าคนนี้แฟนมึงป่ะ เลิกละทำไมวะหลายตาบยังเอ้ยคบกันนานป่ะฮ่าฮ่าถ้ากูคุยมึงโกรธป่ะฮ่าฮ่าสรุปคือมึงชอบเหรอเพื่อนเพื่อนฮ่าฮ่าแต่กูดูไปดูมาก็เด็ดอยู่นะฮ่าฮ่า นะฮะโดยกันสมายเนี่ยก็ได้โพสต์ใน X หรือว่า Twitter ตัวเองด้วยนะครับบอกว่าถ้าโดนฟ้องขอตังค์คนละ10 บาทนะไม่มีตังค์จ่ายฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็บอกว่าลงดึกไปหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ spoil อีกรอเจ้าตัวมาขอโทษต่อหน้าอยู่ถ้ามันมาก็จบผมลูกผู้ชาย นะฮะซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์ไปแบบนี้นะครับชาวเน็ตทั้งหลายก็ฮือฮากันหนักมากว่าแบบเฮ้ยดาราคนที่กันสมายเขาคุยด้วยในแชทเนี่ยเป็นใครกันแน่ทำไมดูพูดแรงจังกันมีปัญหากับใครอะไรยังไงเหรอแล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะดึกมากๆแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยแต่ว่าชาวเน็ตก็ตาสว่างกันสุดๆเลยแปลงร่างเป็นนักสืบกันทันทีครับพยายามจะเอาคำบ้งคำใบ้ต่างๆมาหากันให้ได้ว่าคนในแชทอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นใครกันนะรวมทั้งมีหลายเพจเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้นะฮะจนมันมีแฮชแท็กกันสมายขึ้นเทรนด์ X ทันทีนะเป็นข่มเป็นข่าวกันเลยด้วยโดยจากคำใบ้ต่างๆนะครับรวมถึงการสืบหาอย่างเหนือชั้นของชาวเน็ตเนี่ยมันก็ทำให้เริ่มมีชื่อคนนู้นคนนี้โผล่ขึ้นมาครับว่าเฮ้ยใช่คนนั้นไหมนะใช่คนนี้หรือเปล่าบาบาบาครับซึ่งกันสมายเนี่ยก็โพสต์อัปเดตเรื่อยๆเช่นกันครับว่า ผมให้โอกาสเขาเขากำลังห่วงศักดิ์ศรีอยู่คนที่ตามผมมาผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยแต่เนี่ยผมเก็บมานานไม่ไหวแล้วถ้าเกิดว่าเขาขอโทษต่อหน้าผมจบถ้าไม่ขอโทษผมก็ตามนั้นแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าอย่ารู้กันเยอะสิยังไม่ได้เฉลยเลยให้โอกาสเขาหน่อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า นะฮะซึ่งกันสมายเนี่ยก็ได้มีการตอบกลับชาวเน็ตด้วยนะครับบอกว่า unfollow ไป3ปีแล้วเรื่องเกิดมานานแล้วครับ นะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยหลังจากเป็นดราม่ากันออกไปมันก็มีชาวเน็ตบางส่วนนะฮะที่เริ่มมีกระแสตีกลับกันสมายกันมากขึ้นเช่นบอกกันว่าเรื่องมันตั้งนานแล้วจะออกมาพูดตอนนี้ทำไมทำไมไม่แฉตั้งแต่ตอนนั้นไปเลยล่ะถ้าเกิดว่าตอนนั้นอ่ะไม่พอใจแล้วได้ด่ากลับไปไหม การที่อยู่ๆขุดเรื่องเก่าขนาดนั้นมาพูดเนี่ยผู้หญิงก็เสียหายหรือเปล่า นะฮะนอกจากนี้เนี่ยคนก็ยังคาใจกันด้วยนะครับว่าทำไมถึงต้องให้ฝั่งนั้นเนี่ยมาขอโทษกันสมายด้วยทำไมไม่ให้ไปขอโทษผู้หญิงล่ะในเมื่อคนที่โดนพูดที่เสียหายคือฝ่ายหญิงนะหรือว่าตั้งข้อสังเกตกันด้วยนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยกันสมายกับเพื่อนคนนี้เนี่ยก็พูดคุยกันแนวๆนี้อยู่แล้วทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าแต่ว่าพอโดนพูดถึงแฟนเก่าเนี่ยคราวนี้ก็เลยโกรธนะหึงแล้วก็ไม่พอใจซึ่งทางฝั่งกันสมายเองเนี่ยก็ออกมาตอบโต้เหมือนกันครับบอกว่าถ้าคุณเป็นคนโดนบ้างจะรู้สึกยังไงเหรอครับแล้วถึงเรื่องจะเกิดมานานแล้วคุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอครับคุณโฟกัสผิดจุดหรือเปล่าฝ่ายผู้ชายเป็นคนที่เริ่มที่ผมมาบอกตอนนี้เพราะว่าผมอยากทำตอนนี้เพราะคนอย่างมันไม่ควรจะมีที่ยืนในสังคมผมลูกผู้ชายครับ ที่ผมออกมาโพสต์ออกมาแฉเพราะว่าทุกวันนี้มันยังเป็นคนแบบนี้เหมือนเดิมและผมต้องทำวิธีไหนล่ะครับให้คนรับรู้ว่าไอเนี่ยมันเป็นคนแบบนี้ถ้าผมโพสต์เรื่องนี้ตอนเพิ่งเกิดขึ้นคุณคิดแบบนี้ก็ดราม่าผมอยู่ดี นะฮะพร้อมกับบอกด้วยว่าคนที่จะดราม่าผมอ่ะเชิญเลยครับถ้าเป็นตัวคุณเองโดนจะรู้สึกยังไงครับนอกจากนี้เนี่ยชาวเน็ตบางคนนะฮะก็พยายามจะขุดข้อมูลฝ่ายหญิงกันด้วยว่าแบบเป็นใครอะไรยังไงชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยก็เลยด่าคนพวกนี้ด้วยเหมือนกันฮะว่าจะไปยุ่งกับฝ่ายหญิงทำไมเขาไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยกันสมายเขาก็พูดถึงพฤติกรรมแย่ๆของผู้ชายอยู่นะจะสนใจเนี่ยก็สนใจแค่เรื่องนี้ก็พอไม่ต้องไปเปิดวาร์ปผู้หญิงหรอกโดยหลังจากนั้นเนี่ยชาวเน็ตก็เลยเสียงแตกเป็น2ฝั่งนะครับทั้งฝั่งที่มองว่าเนี่ยอันนี้เนี่ยมันเป็นการยืมมือชาวเน็ตให้ไปลุมสาบอีกฝ่ายกันเนี่ยไม่ควรจะออกมาแคปแชทแฉแบบนี้ตัวเองอ่ะก็เลิกกันไปแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะกับฝั่งที่รู้สึกว่าการที่กันสมายออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันดีแล้วเพราะว่าเขามองว่าคนแบบนี้เนี่ยคือทุเรศมากเลยนะกล้าทักมาพูดจาแบบนี้ได้ยังไงอ่ะคนปกติทั่วไปเขาไม่ทำกันหรอกต่อให้เขาจะเลิกกันไปแล้วอ่ะนะแต่ว่าตามมารยาทเนี่ยมันก็ไม่ควรจะพูดอย่างนี้อยู่ดีแถมดูมองผู้หญิงเป็น sex object มากๆเลยไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยด้วยอ่ะนะต่อให้เรื่องนี้เนี่ยมันจะเกิดมานานแล้วหรือว่าไม่นานอ่ะมันก็พูดตอนนี้ได้เพราะว่าประเด็นเลยเนี่ยก็คือคนคนนี้ยังทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่ไม่ใช่หรอเพราะฉะนั้นเนี่ยนะสังคมก็ควรจะรับรู้หรือเปล่าจะได้ไม่มีใครโดนทำแบบนี้อีกอ่ะโดยล่าสุดนี้เนี่ยทางกันสมายเขาก็ออกมาลงรูปแชทฉบับเต็มนะครับในสตอรี่ซึ่งฝั่งนั้นเนี่ยเป็นคนทักมาหาเขานะครับบอกว่าคนนี้แฟนมึงปะ เออเลิกละทำไมวะหลายตับเอ้ยคบกันนานปะ2 ปีหลายอยู่ฮ่าฮ่าไม่เลิกอ่ะหลายอย่างมึงถามไม่ก่อนดีกว่าเพื่อนชอบ เพื่อนมึงวงการปะ ไม่คราวที่แล้วอ่ะเขามากับมึงนี่หว่าวันนั้นอ่ะเขามากทมพอดีเหรอเด็ดอยู่มึงเจอกูตอนไหนดูหนังอ่ะนะ มึงมารอบสื่อไงหนังกูอ่ะที่พาแฟนมาอ๋อ ถ้าคุยมึงโกรธป่ะฮ่าฮ่าสรุปคือมึงชอบเหรอเพื่อนเพื่อนฮ่าฮ่าแต่กูไปดูมาก็เด็ดอยู่นะฮ่าฮ่าก็คุยเลิกคบมึงแค่นั้นเองง่ายๆนะครับแล้วก็กันสมายก็ลงอีกสตอรี่หนึ่งที่บอกว่าจริงๆอยากเปิดมากกว่านี้แต่ผมไม่อยากพาดพิงถึงบุคคลที่3ที่ขาดบางช่วงบางตอนเพราะว่ามันถามเรื่องส่วนตัวผู้หญิงผมไม่อยากเปิดเผยส่วนเรื่องผู้หญิงรบกวนอย่าขุดเลยครับผมคุยกับฝั่งผู้หญิงแล้วแล้วเขาเป็นคนมาบอกผมเองด้วยซ้ำว่ามัน DM ไปหาเอาเป็นว่าจบแล้วครับเรื่องที่ออกมาพูดอยากให้สังคมรับรู้ครับว่าไอ้คนแบบนี้มันแย่ขนาดไหนดาราก็คนครับ ซึ่งล่าสุดนี้นะครับต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มหนึ่งในคนที่ถูกโยงนะฮะก็ได้ออกมาโพสต์บอกด้วยว่าเนื่องจากพบว่ามีบุคคลที่กล่าวหรือพาดพิงถึงนักแสดงในสังกัดผ่านสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น X หรือ Instagram ถึงเรื่องในอดีตโดยใช้ข้อความในลักษณะที่ทำให้นักแสดงผู้ถูกกล่าวถึงและบริษัทได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงทางบริษัทรับทราบและกำลังอยู่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจึงขอให้ท่านหยุดการกระทำดังกล่าวไม่ว่าการโพสต์หรือแชร์ในข้อมูลดังกล่าวหากบริษัทได้รับการแจ้งหรือพบว่ายังมีการกระทำในลักษณะเดียวกันอีกไม่ว่าจะใช้ชื่อหรือบัญชีผู้ใช้บัญชีเดิมหรือเปลี่ยนไปใช้ชื่อใหม่ไม่ว่าชื่อใดก็ตามทางบริษัทจะไม่นิ่งเฉยและพร้อมจะดำเนินกระบวนการทางกฎหมายจนถึงที่สุดเพื่อปกป้องสิทธิและชื่อเสียงของนักแสดงและบริษัทต่อไปนะฮะโดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงล่าสุดนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้แหละครับซึ่งทางด้านกันสมายเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เฉลยออกมาตรงๆนะฮะว่าบุคคลในแชทนั้นเนี่ยสรุปแล้วเป็นใครกันแน่แล้วก็ทางชาวเน็ตเองบางส่วนเองเนี่ยก็ยังมองด้วยนะครับว่าตอนนี้ขอยังไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเรื่องราวมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นก็ได้ก็รอติดตามต่อไปก่อนดีกว่านะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยคนก็คาดเดากันไปนะครับว่าเรื่องก็คงจบแล้วแหละเพราะว่าทางกันเองก็บอกไปแล้วด้วยว่าจบแล้วนะแล้วเพื่อนๆเองเนี่ยครับฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างคิดเห็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับกด Subscribe LuckFast เอาไว้ได้เลยเราจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆภายในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังเองนะสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ